หลังเลิกเรียนในช่วงดึก พรุ่งนี้มีสอบปลายภาคด้วย ตลอดทั้งเทอมฉันไม่ได้ตั้งใจเรียนเลย คืนนี้เลยตั้งใจว่าจะทบทวนตำราทั้งคืน เมื่อกลับมาหอพัก พบว่าเพื่อนร่วมห้องของฉันนอนหลับไปแล้ว เธอเป็นนักเรียนดีอยู่แล้ว เลยมีความมั่นใจ เพื่อไม่ให้กระทบต่อการพักผ่อนของเธอ ฉันเตรียมหนังสือและเครื่องเขียนลงไปชั้นล่าง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เป็นเวลา 2:00 นแล้ว พบว่าลืมหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมา น่าจะลืมไว้บนหอพัก ฉันถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ รีบลุกขึ้นไปชั้นบนอีกครั้ง มาถึงหอพักชั้น3มีแสงไฟทางเดินสลัวๆ ไม้เก่าๆส่งเสียงดังเอียดๆ ฉันมาถึงห้องก็เปิดประตูเบาๆเข้าไป เพื่อไม่ให้แสงเข้าไปในห้องรบกวนเพื่อน ฉันแง้มประตูเพียงเล็กน้อยเพื่อให้ตัวเองเข้าไปได้อย่างเงียบๆ ในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นสนิมแปลกๆ และฉันไม่กล้าเปิดไฟด้วย หน้าคิ้วขมวดและรู้สึกว่าแขนเย็น ในห้องมีความเย็นเยือกที่อธิบายไม่ได้ ราวกับในความมืดมีดวงตาที่ชั่วร้ายจ้องมองอยู่ ฉันได้แต่บอกตัวเองว่าบางทีมันอาจเป็นผลจากการนอนดึก ข้างๆมีเสียงหายใจของเพื่อนร่วมห้องดังขึ้น เสียงหายใจดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันแตะผนังแล้วเขย่งไปที่ข้างเตียงอย่างระมัดระวัง แล้วคลำหาหนังสือในผ้าห่ม เหมือนได้ยินเสียงน้ำหยด ก็คิดว่าเป็นอ่างล้างมือเก่าๆในห้องน้ำที่น่าจะหาคนมาซ่อมตั้งนานแล้ว หลังจากเจอหนังสือแล้ว ฉันก็ค่อยๆหยิบมันขึ้นมาและออกจากห้องอย่างเงียบๆ หลังจากปิดประตูแล้วก็รีบกลับลงมาชั้นล่าง ฉันคลุกตัวอยู่บนเก้าอี้จนถึง6 โมงเช้า เวลาสอบคือ9 โมง ถ้าขึ้นไปบนห้องตอนนี้ยังนอนได้อีก2 หรือ 3 ชั่วโมง ฉันจึงตัดสินใจขึ้นไปบนห้องเพื่อนอน แสงแรกยามเช้าส่องผ่านหน้าต่าง ฉันค่อยๆเปิดประตูหวังว่าจะไม่ปลุกเพื่อน ทันทีที่ประตูเปิดออก สายลมผสมกลิ่นสนิมพัดมาปะทะหน้าฉัน เมื่อหันมองเข้าไปในห้องฉันก็ตกใจมาก เห็นเพื่อนร่วมห้องนอนอยู่บนเตียงถูกกรีดคอ ชุดนอนเปื้อนไปด้วยสีแดงสด ยังคงมีสีแดงสดหยดอยู่ข้างเตียง ฉันกรีดร้องอย่างหวาดกลัว ไม่นานก็มีเสียงฝูงชนหลั่งไหลเข้ามา นักเรียนจากหอพักอื่นมารวมตัวกันที่นี่ เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งยกแขนขึ้นอย่างสั่นเทา ชี้ไปที่ผนังด้วยนิ้วที่สั่นเทา ฉันมองตามที่เธอชี้ไป จากนั้นก็หมดสติล้มลงไปทันที บนผนังเขียนด้วยสีแดงสดว่าเธอโชคดีมากที่ไม่ได้เปิดไฟ ไม่งั้นรายต่อไปอาจจะเป็นเธอ